กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์กิตติศักดิ์ คณาสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทยเขตหนึ่ง วันนี้เป็นรายงานประจำปี ของ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกคพนะฮะซึ่งถือว่าเป็น หน่วยงานที่ กำกับนโยบายการวางแผนการใช้พลังงานของประเทศให้เกิดความคุ้มค่านะครับแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศไทยนะครับ ประเด็นของผมก็คือว่าการส่งเสริมพลังงานทดแทนแล้วก็การที่จะ ทำให้ เกี่ยวกับโรงงานไฟฟ้าจากขยะนะครับซึ่ง ผมในฐานะที่เคยเป็นนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นนายกเทศบาลนะครับ เราก็พบปัญหานะครับว่าการที่ทางเทศบาลเนี่ยได้ ศึกษานะครับแล้วก็ผ่านกระบวนการทางของกระทรวงมหาดไทย เช่นเทศบาลเมืองมหาสารคามเนี่ยนะครับการ มีปัญหาขยะเนี่ยมากนะครับแล้วก็ขยะก็ส่ง ปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมนะครับแต่ถ้ามีการ ผลิตพลังงานไฟฟ้าจากขยะเนี่ยทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น ต้นทุนในการที่จะกำจัดขยะดีขึ้นนะครับทำให้ประเทศชาติได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับแต่กระบวนการในการที่จะทำให้เกิดโรงงานไฟฟ้าจากขยะเนี่ยโดยการพิจารณากคพเนี่ย ทราบว่าเป็นเวลานานแล้วนะครับที่ การขออนุญาตจากกพหรือได้รับอนุมัติจากกพเนี่ย ไม่สำเร็จสักทีนะครับซึ่งนี้ก็ทางเทศบาลก็มีปัญหาเยอะตอนนี้คือว่าหลังจากที่เราผ่านกระบวนการมาแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อเรื่องของขยะก็ไม่คืบหน้านะครับแล้วเรื่องของโรงไฟฟ้าจากขยะเนี่ยก็ไม่คืบหน้าซึ่งประชาชนในพื้นที่เนี่ยต้องการโรงไฟฟ้าจากขยะที่ไม่มีผลต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นนะครับแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะด้วยนะครับก็นำเรียนว่า ทางคปภเนี่ยมีนโยบายในการที่จะพิจารณาส่งเสริมโรงไฟฟ้าจากขยะอย่างไรแล้วก็ ไม่ใช่แค่ส่งเสริมนะครับทำไงทำให้เร็วขึ้นแม่นขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์กับชุมชนเยอะขึ้น นะครับประเด็นที่สองคือการส่งเสริมเกี่ยวกับ solar roof นะฮะซึ่งใน การ ที่ solar roof ที่มากกว่าหนึ่งเมกะวัตต์เนี่ยนะครับจะต้อง มีการขออนุญาตรองอสี่นะครับซึ่งรองอสี่เป็นใบอนุญาตการพิจารณาโรงงานซึ่ง ในการทำเกี่ยวกับ solar roof เนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับ การเหมือนกับการที่จะขอโรงงานทั่วไปนะครับเช่นบางอาคารนะครับ จาก มี solar roof มากกว่าหนึ่งเมกแต่ไปติดกับสถานศึกษาบ้างไปติดกับ แหล่งน้ำบ้างซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย solar roof เนี่ยไม่น่าจะกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับในเกี่ยวกับเรื่องของ โรงงานเหมือนโรงงาน อื่นๆนะครับและแล้วการพิจารณาเกี่ยวกับ solar roof ที่มากกว่าหนึ่งเมกะวัตต์เนี่ยนะครับทางกบพเนี่ยได้มีนโยบายอย่างไรที่จะทำให้เกิดการส่งเสริมทำให้ใช้พลังงานสะอาดแล้วก็ลงทุนนี้ต้องยอมรับนะครับว่า solar roof เนี่ยมีจุดคุ้มทุนที่น่าลงทุนแล้วก็ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยสามารถจะลดต้นทุนการการใช้พลังงานได้มากขึ้นนะครับก็มีประเด็นสองข้อคือเรื่องของการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องโรงไฟฟ้าจากขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในการพิจารณาที่ยังล่าช้านะครับสองเกี่ยวกับ solar roof ที่มากกว่าหนึ่งเมกะวัตต์ที่ อยากให้มีกฎระเบียบที่ออกมาให้มีการยกเว้นรองอสี่ครับขอบคุณครับ